สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมวิรุณในช่องWirun Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นตอนพิเศษอีกหนึ่งตอนนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่จะ นำคุณผู้ชมมาพบกับผลิตภัณฑ์นะครับ ที่ต้องบอกว่าสะดวกรวดเร็วแล้วก็ใช้งานง่าย ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะสามารถทำความสะอาดเครื่องหนังคอนโซลรถนะครับ หรือว่าแผงประตูข้างง่ายๆเลยนะครับ อยู่ที่บ้านเราก็สามารถทำได้ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของ waxy UV protectant นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้กับรถผมอยู่นะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะบำรุงรักษาเครื่องหนังแล้วก็พื้นผิววัสดุทุกชนิดเลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามกันได้ในวันนี้กับที่นี่ในช่องWirun Channel นะครับ สำหรับ waxy UV protectant นะครับ นั่นก็คือผ้าทำความสะอาดอเนกประสงค์ ผลิตภัณฑ์บำรุงรักษาเครื่องหนังและพื้นผิววัสดุทุกชนิด เป็นสูตรพิเศษเลยนะครับ สูตรป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตแล้วก็ผสมซิลิโคน ชนิดพิเศษที่ผ่านการพัฒนาด้วยไฮเทคโนโลยี ช่วยลดไฟฟ้าสถิต ป้องกันการแห้งกรอบ แตกร้าว สีซีดจาง ความสกปรก ฝุ่นละอองต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ และก็ที่สำคัญช่วยยืดอายุการใช้งาน และรักษาพื้นผิววัสดุให้คงทน สดใสเป็นประกายเงางามเหมือนใหม่อยู่เสมอเลยนะครับ ที่สำคัญง่ายในการทำความสะอาดและรักษาพื้นผิวทุกชนิดที่อยู่ภายใต้ความร้อนและแสงแดดเป็นประจำนะครับ เช่นพวกเครื่องหนัง ไวนิล ไฟเบอร์ คอนโซล ห้องเครื่อง และยางรถยนต์นะครับ ครับนี่ก็คือตัวของ waxy UV protectant นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 20 แผ่นใน 1 ผลิตภัณฑ์หรือว่า 1 ห่อเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับ ที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็จะดึงฝาตรงนี้นะครับ ดึงแผ่นปิดตรงนี้ออก ก็จะมีคำว่า Open อยู่นะครับ เราก็จะ ดึงออกตรงนี้นะครับสำหรับตัว แล้วก็เราจะพบในส่วนของผ้านะครับ ด้านในที่อยู่ด้านในของตัว ตัวซองใส่อยู่นะครับแล้วก็ดึงผ้าตัวนี้ออกมานะครับ และนี่ก็คือผ้าทำความสะอาดอเนกประสงค์ของ waxy ที่ดึงออกมาจากซองนะครับ ตัว waxy UV protectant นะครับ เนื้อผ้านี่จะคล้ายๆกับกระดาษ ทิชชู่นะครับ แต่จะมีความหนากว่า แล้วก็ในตัวของเนื้อผ้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีน้ำยาผสมมาเรียบร้อยนะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของน้ำยากันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทำความสะอาดกันดูนะครับว่าผ้าตัวนี้นะครับจะใช้งานดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเช็ดทำความสะอาดกันดูเลยนะครับ ผมจะเริ่มที่คอนโซลด้านหน้าฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ด้านบน ก็เช็ดไปได้เลยนะครับ ตัวผ้าก็จะมีน้ำยาผสมอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะเช็ดได้ทุกที่นะครับของคอนโซลนะครับ ยิ่งตัวไหนเป็นสีดำนี่ก็จะเพิ่มความเงางามมากเลยนะครับ ให้กับคอนโซลของเรานะ ใช้งานง่ายนะครับ เหมือนเราใช้กระดาษทิชชู่นะครับ เช็ดในส่วนของพื้นผิวต่างๆ บริเวณนี้ก็เช็ดได้นะครับ บริเวณ เก็บของด้านหน้านะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ได้ในส่วนของช่องลมแอร์กันด้วยนะครับ ในตัวของผ้านี่จะนุ่มเลยนะครับ ไม่เหนียวเหนอะหนะมาก แต่ว่าก็จะมีผสมน้ำยามาอยู่นะครับสำหรับตัวเนื้อผ้านะครับ ก็ให้เราเช็ดทำความสะอาดนะครับ ผมก็จะเช็ดบริเวณช่องแอร์นะครับ เช็ดได้หมดเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้าของเรา เราจะได้ ดูใหม่ดูเงาขึ้นนะครับ ที่สำคัญก็สามารถที่จะเก็บฝุ่นด้านในของเราด้วยนะครับ ผมก็จะเช็ดบริเวณนี้นะครับ ก็ ทำให้แผง ด้านหน้าตัววิทยุนะครับ ช่องปรับลมแอร์เปิดพัดลมแอร์นะครับ ก็มีความใหม่ขึ้นนะครับ ก็เช็ดได้ถึงด้านล่างเลยนะครับ เน้นตรงนี้นิดนึง <laughs> ให้มีความเงานะ คือบางทีถ้าเราขับรถแล้วภายนอกสะอาด แต่ว่าภายในนี่มีฝุ่นเยอะเราก็ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เนาะเวลาขับรถ เพราะว่าบางทีเรากลัวคนที่จะขึ้นมานั่งรถของเรานี่จะ ว่าเราว่าภายในไม่สะอาด <laughs> ก็เช็ดกันไปแล้วนะครับ ด้านนี้ เดี๋ยวมาดูแผงประตูด้านข้างบ้างนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเช็ดได้เหมือนกันนะครับสำหรับแผงประตูด้านข้าง บริเวณที่บนขอบด้านบนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกอยู่ นะครับ เราก็เช็ดไปเลยนะครับ เช็ดไปเลย สร้างความเงางามให้กับ ตัวรถของเรานะครับ เช็ดได้ทุกพื้นที่พื้นผิวเลยนะครับ ที่สำคัญก็ประมาณ 7-10 วันนะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์เราก็เช็ดครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเมื่อเราเช็ดแล้วก็อาจจะมีกลิ่นน้ำยาบ้างเล็กน้อยนะครับเป็นน้ำยาของผ้าเขาแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเหม็นหรือว่าส่งกลิ่นมากนะครับประมาณไม่เกินวันก็จะเจือจางออกไปแต่ว่าเราจะได้ความเงางามของตัวคอนโซลของเรากลับมานะครับ ครับหลังจากที่เช็ดฝั่งซ้ายไปละเดี๋ยวมาเช็ดฝั่งขวากันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเช็ดตั้งแต่บริเวณพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของเราตรงนี้ก็จะมีฝุ่นเหมือนกันก็สามารถเช็ดได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้เหนียวเนอะหนามากนะฮะสำหรับตัวผ้าแล้วก็น้ำยาที่เคลือบมากับตัวผ้านะครับก็เช็ดได้หมดนะครับบริเวณก้านใบปัดน้ำฝนนะครับก้านไฟเลี้ยวหรือว่าจะเป็นแผงด้านหน้าเนี่ยนะครับเพราะว่าปกติเวลาเราขับรถเนี่ยจะชอบมีฝุ่นบริเวณนี้อยู่นะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับอาจจะมาจากฝุ่นภายนอกที่เข้ามาภายในห้องโดยสารก็ให้เช็ดทำความสะอาดเป็นประจำนะครับห้องโดยสารของเราก็จะได้ สะอาดนะครับแล้วก็ไม่มีฝุ่นนะเดี๋ยวมาเช็ดฝั่งนี้กันบ้างนะครับก็เช็ดไปได้หมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็เช็ดไป นะ ผมก็จะพยายามเช็ดทุกสัปดาห์นะครับคอนโซลเราก็จะได้ดูใหม่ที่สำคัญผ้าตัวนี้ก็จะปกป้องนะครับคอนโซลเราด้วยให้ดูเงางามแล้วก็ดูไม่แห้งกรอบนะครับ อันนี้เป็นบริเวณเสาด้านข้างนะครับเราก็มีพลาสติกอยู่แล้วก็เช็ดได้เลย นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นแผงประตูฝั่งคนขับนะครับก็เช็ดได้เลยนะครับก็จะได้ความเงางาม หรือว่าจะเป็นบริเวณแผงสวิตช์กระจกประตูนะครับปุ่มเซ็นทรัลล็อกต่างๆก็สามารถที่จะเช็ดได้นะครับ อันนี้ซอกตรงนี้ก็เช็ดได้เหมือนกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการใช้งานที่ผมสาธิตให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูนะครับผมในส่วนตัวผมต้องบอกว่าเป็นการใช้งานที่ง่ายมากนะครับเราก็ดึงจากผลิตภัณฑ์แล้วก็นำมาเช็ดได้เลยนะครับเราจะได้ความเงางามความแข็งแรงคงทนแล้วก็ ป้องกันพื้นผิววัสดุคอนโซลของเราด้วยให้ดูกลับมาใหม่สดใสเงางามแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมที่ชมแล้วอยากจะลองนำมาใช้ก็หาซื้อกันได้นะครับ ตามร้านสะดวกซื้อกันเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เราทำได้ด้วยตัวเราเองที่บ้านเราก็จะได้คอนโซลด้านในใหม่ๆเลยนะครับ แม้รถจะผ่านการใช้งานมาเป็นระยะเวลาหลายปี แต่ว่าถ้าภายในของเราสะอาดนะครับ เราก็จะมีความสุขในการใช้รถกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามช่อง Wirun Channel วันนี้ผมและช่อง Wirun Channel ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ